สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพามาดูแปลงแตงกวาของเกษตรกล้วยอายุ 25 วันนะครับ ตอนนี้ 25 วันแล้วนะครับไวมากเลยนะครับ ตอนนี้การเจริญเติบโตของน้องแตงกวาก็ เป็นไปอย่าง ต่อเนื่องนะครับ เป็นสเต็ปเลยนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็จะมาพูดถึงนะครับ เรื่องการดูแลน้องแตงกวาอายุ 25 วันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ 2 อย่างนะครับสำหรับ เกษตรกล้วยๆเองนะครับ คือ ตอนนี้นะครับ เกษตรกล้วยจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ ในวัน 25 คือใช้สูตร21 21 13 3 21 ครับผมโทษทีครับผม อัตรานะครับ3 กิโลต่อ 1 ไร่นะครับ อันนี้พื้นที่ประมาณ 2 งานก็ประมาณ 1 กิโลครึ่ง นะฮะต่อ1แปลงนี้นะครับผมแล้วก็ ผสมกับปุ๋ย10 16 16 16นะฮะละลายให้ทางน้ำหยดนะครับที่ เป็นระบบน้ำที่เกษตรกล้วยให้อยู่นะครับ วันนี้ แล้ว อันที่2นะครับที่เกษตรกล้วยจะให้วันนี้คือการ ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบ แล้วก็การแปลงเพศนะครับ รอบนี้การแปลงเพศของเกษตรกล้วยครับจะใช้เป็นฮอร์โมนแปลงเพศที่ มีฤทธิ์เย็นนะครับ จะไม่ทำให้น้องแตงกวาน็อกหรือเหี่ยวหรือสลดนั่นเอง ก็ จะฉีดพ่นทางใบพร้อมกับฮอร์โมนตอนเช้าเลยนะครับ ก็ผสมในเป้นะฮะที่สะพายอยู่นะครับ20 ลิตรนะครับ ก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ ช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆนะครับ ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ก็อัตราส่วนของฮอร์โมนในการบำรุงยังใช้เท่าเดิมนะครับ ก็มี ธาตุอาหารรองอาหารเสริมน้ำส้มควันไม้ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็รวมทั้ง ถึงน้ำหมักนมน้ำหมักไข่แล้วก็ อะไรนะฮอร์โมนแปลงเพศ ปกติแล้วก็เกษตรกล้วยจะแปลงเพศในช่วงเย็นนะครับ ใช้ ฮอร์โมนแปลงเพศที่มีฤทธิ์ร้อนในฉีดในช่วงเย็นทำให้น้องแตงกวาสลดนะฮะ ตอนนี้นะครับ เขาเริ่มเปลี่ยนเป็น เริ่มขึ้นเถาแล้วนะครับ เกษตรกล้วยก็เลย ต้องนะเปลี่ยนกระบวนการ แปลงเพศในรูปแบบใหม่นะครับทำไมต้องเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับน้องแตงกวาเริ่มนะครับ เริ่มที่เกาะเถานะครับ เลื้อย มีความสูงประมาณ6 ถึง 70 เซนนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เขาจะใช้หนวดของเขาในการเกาะเถานะฮะ โดยเราก็ต้องประคองด้วยในการใช้เชือก มัดยอดนะครับ ตรงนี้เกษตรกล้วยถ้าเราใช้ยาที่มีฤทธิ์ร้อนอยู่ครับ หนวดของเขาที่เกาะยึดตามตะข่ายนะครับ ก็จะคลายนะครับ หรืออะไรอ่ะ ก็จะเหี่ยวแล้วก็จะคลายการเกาะก็ทำให้ ยอดของน้องแตงกวานั้นตกนะฮะ ก็ทำให้ไม่เกาะตะข่ายนะครับฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนสูตรนะครับ ตั้งแต่เนี่ยครับ วันที่น้องแตงกวาอายุ 25 นะครับ เริ่มเกาะเถาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น ฮอร์โมนแปลงเพศที่มี ฤทธิ์เย็นนะครับ ไม่ทำให้เกิดการสลดการเหี่ยวนะครับ มาฉีดพ่น ในช่วงเช้าได้เลย ก็คือ รับผสมกับฮอร์โมนนี่แหละครับเพิ่งตอนนี้ก็ฉีดได้เลยนะฮะอันนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่านะครับ เกสรตัวเมียที่เราได้แปลงเพศมาเนิ่นๆนั้นก็มีติดต่อเนื่องมานะครับ ผมก็จะมีตัวผู้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามีบ้าง เพราะว่า ไนโตรเจนในอากาศค่อนข้างจะสูงนะครับ การ ที่เราสู้กับสภาวะอากาศหรือฤดูกาลนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากนะครับ แต่ถ้าทำแล้วมันก็ยังมีผลผลิตที่เราให้เราเห็นว่าเราแปลงเพศแล้วก็เกิดประสิทธิภาพทำให้เกิด น้องเกสรตัวเมียนะฮะ ก็ถือว่าเราก็ยังได้ผลผลิตที่เรา ได้ลงมือทำไปนะครับ ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของน้องแตงกวานะครับ ก็ถือว่าเป็น step ที่ค่อนข้างจะเป็นวัยเจริญเติบโตนะฮะวัยเจริญพันธุ์เลยนะครับ ก็มีทั้ง การเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็มีทั้ง การเพิ่มเกสรนะครับ ที่เราได้ทำการแปลงเพศก็คือเป็นเกสรตัวเมีย นั่นปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ ที่สามารถบอกได้ว่า เราพึงพอใจนะครับ กับ ผลที่ออกมานะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ 100% นะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่า พอสมควรนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเทคนิคนะฮะที่จะมาเล่าสู่กันฟังหลัง 25 วันนะครับ ตอนนี้ เกษตรกล้วยก็ฉีดเกือบครบแล้วครับ ทุกแปลงก็เลยมา คุยมาแชร์แบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้ดูกันนะครับ เอาเดี๋ยวมาบอกวิธีการฉีดนะครับสำหรับน้องแตงที่อายุ 25 วันนะครับ ทำไมมีวิธีการฉีดแบบไหนเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยก็จะฉีดพ่นไปด้วย แล้วก็ อธิบายไปด้วยเนาะ จะได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าการฉีดเกษตรกล้วยจะ นี่ครับ ก็ต้องใช้หัวฉีดที่เป็น ละอองฝอยแบบนี้นะฮะ นี่ นะฮะเป็นแบบนี้ทำให้ฟุ้งกระจายเราจะฉีดทั้งสองฝั่ง เพราะว่าตอนนี้นะครับ น้องแตงกวานะครับ ค่อนข้างจะโตแล้วมีความทึบ นะฮะฉีดฝั่งเดียวอีกบางต้นอาจจะไม่ได้รับเต็มที่เกษตรกล้วยจะเดินทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับ อย่างนี้ครับก็เดินฝั่งนะครับ เกษตรกล้วยจะสะบัด หัวฉีดนะครับ ให้โดนตั้งแต่ ใบล่างถึงยอดใบนะครับก็คือ ละอองของน้องของฮอร์โมนที่เราฉีดเนี่ยก็ได้เข้าทั้งใต้ใบ เหนือใบนะครับ แล้วเราทุกครั้งเราต้องใส่สารจับใบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดูดซึมนั่นเองนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นอย่างเงี้ยครับ เดินถ้าประมาณนึงนะครับไม่ต้องไวเกินไปไม่ช้าเกินไปครับ นี่ครับ ก็ ถ้าหนึ่งไร่ก็ใช้ประมาณ2 ประมาณ2เป้นะประมาณ2เป้ ประมาณ30ลิตรนะครับถ้า1ไร่นะครับถ้าน้องแตงกวาโตประมาณนี้ครับ <coughs> ยกตัวอย่างครับสมมติเราฉีดไปถึงหัวแปลงแล้วครับ เราก็ต้อง กลับมาฉีดอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับของแปลงแตงกวาครับก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานั่นเองเขาก็ได้รับประสิทธิภาพของ ฮอร์โมนที่เราได้ครับเต็มที่เต็มพิกัดนะครับก็1ไร่ก็ประมาณ2เป้เกือบหมดนะครับเกือบหมดนะครับแล้วก็ฉีดใบไปแบบนี้นะครับ เดินประมาณนี้เลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็สะบัดหัวนะฮะ หัวฉีดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับใจเย็นครับ จากใต้ขึ้นบนจากใต้ขึ้นบนครับ นะฮะอันนี้ก็ถือว่า เราก็ทำกันไปเรื่อยๆก็ทำคล้ายๆ กับการฉีดฮอร์โมนทั่วๆไปนะครับเพราะว่า เราก็ต้องการให้ฮอร์โมนนั้นไป เกาะ สำหรับใบแตงกวานะครับ ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ฮอร์โมนหมดแล้วผมฉีดให้เป็นตัวอย่างดูนะครับผม นี่หมดเกลี้ยงเลย ก็ถือว่าจบสิ้นในกระบวนการฉีดนะครับ น้องแตงกวานะครับก็คือ นี่แหละครับวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศจาก พ่นฮอร์โมนที่แปลงเพศที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับ มาเป็นฮอร์โมนที่มี ฤทธิ์เย็นนะครับก็สามารถพ่นตอนเช้าได้แล้วก็น้องแตงกวาไม่สลดนะครับ ตอนเท่ากับว่าการแปลงเพศของเกษตรกล้วยๆก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 9 มาแล้วครับ สลับวันเว้นวันนะฮะ ช่วงแรกก็เป็นฮอร์โมนที่มีฤทธิ์ร้อนนะทำให้น้องแตงกวาสลดนะฮะ ก็อยู่ตั้งแต่วันที่ 9 ยาวยันถึง22 23นะ23ครับผม ก็ กี่ครั้งก็ลองนับดูว่าวันเว้นวันเนาะนะฮะแต่วันนี้เข้า25ครับเกษตรก็มาแปลงเพศในช่วงเช้านะครับนะ ก็ถือว่ามาดูความเจริญเติบโตของน้องแตงกวาที่อัปเดตให้ดูวันนี้ก็ถือว่า พอสมควรนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อน้องแตงกวาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ใบ กลางกว้างนะครับผิวสีสันนะครับ ตามสเต็ปแล้วนะครับอันนี้ก็ เท่ากับว่าปริมาณของต้นเขาสูงขึ้นนะครับการให้ปุ๋ยนะครับเราก็จะค่อยขยับขึ้นปรับขึ้นทีละนิดนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ไม่กี่วันนับถอยหลังนะครับวันนี้25ก็ประมาณ 5-7 วันนะครับลูกของน้องแตงกวาก็จะโตขยาย จนทำให้เราได้เก็บผลผลิตได้นะครับอันนี้เราก็ต้อง คอยดูว่าแตงกวาเรา โตไปขนาดไหนแล้วแต่ตอนนี้เขาก็ยังเป็นแค่ดอก เล็กๆนะที่ยังไม่บานนะที่ยังไม่บานก็ถือเป็นดอกเล็กๆอยู่ดอกเขียวๆนะครับแต่มี อ้าวมีเสียงแว่วๆว่าตรงนี้เริ่มบานแล้วนะครับเป็นดอกเขียว มีบานแล้วโอ้นะครับสาวแจ้กำลังมัดยอดอยู่บอกว่าทางนี้มีเริ่มบานแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่านี่ครับการมัดยอดก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับเราก็จะได้มัดยอด step ที่2ด้วยนะครับ นี่นะเอ้ามาดูภาพองค์รวมนะครับของการปลูกแตงกวาทั้ง ใช้หลักเดียวนะฮะหลักเดียวตั้งตรงนะครับก็จะทำให้เกิด น้องแตงกวาเกาะเถาในแนวตั้งฉากนะครับ แล้วมาดูนะครับน้องแตงกวาที่ เกาะเถาใน แนวซุ้มจั่วนะครับก็คือเป็นแบบ ค้างซุ้มจั่วก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองแบบนี้นะครับตอนนี้น้องแตงกวาทะลุตะข่ายที่เรา25 วันเนี่ยทะลุตะข่าย ที่เราขึงไว้แล้วนะครับก็คือตัดกันนะเป็นทิศทางตัดกันกับ น้องแตงกวานะครับ เท่ากับว่าในหลังจากนี้เขาก็ยึดเกาะสังเกตเห็นนะครับ จะเลื้อยนอนแนบไปกับตะข่ายนะครับ โดยต้องให้น้องแตงกวาอยู่ด้านบนตะข่ายนะครับ ต้องจับให้น้องแตงกวาอยู่บนตะข่ายเดี๋ยวถ้าอยู่ด้านล่างตะข่ายนะครับน้องแตงกวาจะ ก่อให้เกิดปัญหากรณีที่เขา ลูกโตมานะครับ เถาเขาจะร่วงอย่างต้นนี้ครับอยู่ข้างในตะข่ายแล้วต้องจับออกมาครับให้เขาลอดตะข่ายให้ได้ครับ จับออกมานะครับเพราะกรณีที่มีลูกแล้วนั้นหนักของลูกจะทำให้เกิดแรงถ่วงนะครับ ทำให้ เถาของน้องแตงกวานั้น แอ่นลงข้างในแล้วก็หลุดร่วงได้การนี้เราก็ต้องทำให้น้องแตงกวาทะลุมาอยู่ ฝั่งด้านนอกของ สมจั่วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็เดินทางก็คือเป็นแนวลาบไปตามตะข่าย ตามโครงสร้างไม้นะครับเป็นแนวประมาณ70 องศาเนี่ยครับไปเรื่อยๆครับแบบนี้เราก็จะไม่ต้องทำการ มัดยอดหรือนาบนั่นเองนะครับ ไม่ทำการมัดยอดครับนาบแต่คงจะต้องนาบอยู่นะครับผม อันนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ดูเรื่องราวการดูแลน้องแตงกวาอายุ 25 วันของแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับว่า จะมี กระบวนการแบบไหนทำแบบไหนนะครับในแต่ละขั้นตอนในแต่ละสเต็ปนะครับ วันนี้ก็มารายงาน ความคืบหน้าให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ยังกลุ้มอยู่ครับอยากจะให้มีเกสรตัวผู้ตัวเมียนะเยอะขึ้นนะฮะเยอะ แล้วก็ตัวผู้น้อยลงนะครับตอนนี้ถือว่ายังมีประปรายปนเปกันไปทั้งผู้ทั้งเมียนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะมีผู้บ้างเมียบ้างครับสับเปลี่ยนสลับกันไปนะครับเนื่องจาก อากาศเนาะเราก็สามารถค่อนข้างควบคุมยากนะครับก็คือหน้าฝนไนโตรเจนอากาศสูงเมื่อคืนนี้กับโอ้โหฟ้าร้องทั้งคืนเลยครับนึกว่าจะจัดหนักแล้วครับแต่วันนี้พยากรณ์อากาศก็ว่า ภาคตะวันออกก็จะโดนเต็มๆนะครับ 60% นะครับอีก 2-3 วันเลยเนื่องจากพายุเข้านะครับเราก็ต้องดูแลนะครับให้น้องแตงกวา อยู่สภาพที่ปกตินะครับสู้กับสภาวะอากาศให้ได้นะครับมีฝนนะเดี๋ยวมีหนาวมาอีกครับ เราต้องเตรียมตัวกับน้องแตงกวานะครับให้อาหารที่สมบูรณ์ให้น้ำเพียงพอให้ปุ๋ย ที่ เพียงพอนะครับเรา น้องแตงกวาของเราก็จะได้เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับวันนี้นะครับเกษตรกล้วยๆนะครับก็ ต้องกล่าวลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับเกี่ยวกับการปลูกแตงกวานะครับ อายุ 25 วันดูแลแบบไหนบ้างและให้ปุ๋ยแบบไหนบ้างนะครับ การแปลงเพศเป็นอย่างไรนะครับก็เกษตรกล้วยก็ได้แนะนำให้ท่านผู้ชม ไปเมื่อกี้แล้วสักครู่แล้วนะครับถ้าไม่เข้าใจในรายละเอียดก็ โทรมาได้ครับใน เบอร์โทรครับ063 452 8941นะครับอีกครั้งหนึ่ง063 452 8941นะครับ ID Line ก็คือ AIAMDST8 นะ AIAMDST8 นะครับก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันนะครับแชร์ประสบการณ์แบ่งปันซึ่งกันและกันให้กับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆกับการปลูกแตงกวาครับผมสวัสดีครับ